5 กับ 4 ฮะ
ดูขนมจีน
ใช่เหรอ
ขึ้นมา
โอ้โห ไปรษณีย์ไทย
สวัสดีค่ะ
เอาชุด 50 น้ำกะปิ ครับ กับไข่ 400 1
ครับ ได้ ได้ ได้
เพิ่งมาเหรอครับนี่
ค่ะ เอาไปกินที่บ้าน
มีโอกาสเข้ามาเลย
ไปกระลวกค่ะ
เอาน้ำเนี่ยไปเนี่ย
มีแต่ปลาร้า เอากะปิพร้อมบ่
ปลาแดก
เออ อีกาสั่งกะปิ
เออ มีกับน้ำกะปินะคะ เอาน้ำกะปิ น้ำกะปิ เอา
เดี๋ยวนะ
เอาจะถุงนะ
เออ เออ กะปิสัก
สอง
สองเหรอ
น้องคนงามมันบอกกินเลย มันบอกว่าเอาน้ำกะปินะพี่
เนี่ยก็มา เอา แล้วค่อยจะจัดการ
เอาแล้วไข่เรา
ได้ไข่นิ่มด้วย วันนี้ไม่ได้ไข่แข็ง
ไข่ร้อน
ๆ โอเค
มันอบไม่ทัน
ขายดีมากค่ะ มาเด้อ มากินร้านกุสกอย อยู่หลังการไฟฟ้าท่าอุเทนนะคะ